ตั้งสติเพื่อที่จะกำหนดดูจิตอย่างไร เพราะว่าหลายๆท่านเองก็พยายามที่จะฝึกพยายามที่จะปฏิบัติให้มีสติสัมปชัญญะคือให้มีความรู้ตัวอยู่กับการใช้ชีวิตแต่มันปฏิบัติไม่ได้ก็ยังมีความทุกข์อยู่เหมือนเดิมเพราะโดยปกติเวลาที่ใช้ชีวิตประจำวันก็จะเกิดเวทนาอยู่ตลอดก็คือเกิดความสุขหรือเกิดความทุกข์หรือบางทีเราเองก็อาจจะเฉยๆความสุขเนี่ยจะเป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิดราคะก็คือเกิดกิเลสขึ้นมาเวลาที่เราเองมีความทุกข์ก็จะทำให้เกิดโทสะความพยาบาทขึ้นมาอันนี้ก็เป็นกิเลสหรือบางทีเราเองก็อาจจะไม่รู้สึกสุขไม่รู้สึกว่าเป็นทุกข์ก็อาจจะรู้สึกเฉยๆอันนี้ก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิดความหลงเพราะฉะนั้นทั้งสุขทั้งทุกข์และก็เฉยๆไม่ทุกข์ไม่สุขก็เป็นเวทนาเวทนาเนี่ยเป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิดกิเลสกิเลสเนี่ยสืบเนื่องมาจากเวทนาเวทนาเกิดจากการที่ตาไปกระทบกับรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายสัมผัสใจนึกคิดก็จะเกิดผัสสะเป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิดเวทนาตัวเวทนานี่เองเป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิดตัณหาแล้วก็เกิดกิเลสตัวอื่นขึ้นมาหรือแม้แต่อาสวะอนุสัยอาสวะอนุสัยก็คือกิเลสตัวละเอียดที่เกิดขึ้นมาเป็นกิเลสที่ดองจิตเนื่องอยู่ในจิตที่เปรียบเสมือนตะกอนก้นตุ่มซึ่งเป็นกิเลสอย่างละเอียดที่สืบเนื่องมาจากเวทนาเช่นเดียวกันพอตาหูจมูกลิ้นกายใจไปกระทบก็เป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิดกิเลสเรารู้สึกสุขทุกข์เนี่ยเป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิดกิเลสขึ้นมาพอเกิดกิเลสก็จะเกิดอาสวะเกิดอนุสัยที่จะไปดองหรือไปนอนเนื่องอยู่ในจิตตลอดเวลาที่เกิดการผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเพราะฉะนั้นตัวเวทนานี้เองจึงเป็นเครื่องปรุงจิตให้จิตเนี่ยเกิดกิเลสมีกิเลสขึ้นมาฉะนั้นในการใช้ชีวิตของพวกเราในแต่ละวันเราเองจึงจำเป็นจะต้องตั้งสติกำหนดเพื่อที่จะตามดูเวทนาเพื่อที่จะได้ให้เห็นจิตว่าจิตเนี่ยมันมีราคะโทสะโมหะมันมีกิเลสมากน้อยแค่ไหนคือในเรื่องของการตามดูเวทนาอย่างเช่นเมื่อสุขเวทนาเนี่ยถูกต้องก็เราเองจะรู้สึกยินดีรู้สึกเพลิดเพลินรู้สึกชื่นชมสยบติดติดอกติดใจอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์การที่ไปยินดีไปเพลิดเพลินไปกำหนัดไปใคร่อยู่กับสิ่งเหล่านั้นก็จะทำให้เกิดราคานุสัยทำให้เกิดราคะเกิดความติดใจยินดีตัวราคะความติดใจยินดีนี่เองที่มันจะมาตกตะกอนมานอนเนื่องอยู่ในจิตมันจะเป็นราคานุสัยความเคยชินที่เป็นไปในทางกำหนัดเป็นไปในทางความใคร่เป็นไปในทางชอบสิ่งสวยงามก็จะมานอนเนื่องอยู่ในจิตเป็นอนุสัยคือมาดองอยู่ในจิตหรือถ้าเราเองไม่เกิดสุขเวทนาก็อาจจะเกิดทุกขเวทนามีทุกขเวทนาถูกต้องเมื่อทุกขเวทนาถูกต้องก็เกิดความโศกเศร้าเสียใจ ลำบากใจ รันจวนใจ ตีอกกล้ำกรวน มีความหลงไหลอยู่กับสิ่งที่ไม่ชอบ หรืออาจจะสูญเสีย อาจจะพลัดพราก อาจจะไม่ได้อย่างที่เราต้องการ ก็เกิดความโศกเศร้าเสียใจ อันเนี้ยทุกขเวทนาก็ถูกต้องก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิดปฏิฆะ เกิดการกระทบกระทั่ง เป็นจุดเริ่มต้นของกิเลสกองโทสะ ตะกอนตัวเนี้ยก็จะมานอนจมอยู่ในจิตอีกเช่นเคย ก็จะเป็นปฏิฆานุสัย เป็นตัวความกระทบกระทั่งมานอนเนื่องอยู่ในจิต เห็นไหมว่าเวลาที่เรามีสุขเราก็จะมีราคามานอนเนื่องอยู่ในจิต เวลาเรามีทุกข์เราก็จะมีปฏิฆะหรือการกระทบกระทั่งเนี่ยมานอนเนื่องอยู่ในจิตอยู่ตลอด ทุกเวลาตลอดเวลาจะมีสภาวะเนี่ยเกิดขึ้น แต่ถ้าเราเองไม่สุขไม่ทุกข์ตาได้เห็น หูได้ยิน จมูกได้กลิ่น ลิ้นได้รส กายสัมผัส ใจนึกคิดแล้วเกิดเวทนาเหมือนกัน เป็นกลางๆ ไม่พอที่จะทำให้เกิดความสุขหรือเกิดความทุกข์ ก็เป็นอุเบกขา เป็นความวางเฉยแต่ถ้าเกิดเวทนาที่ไม่ทุกข์ไม่สุขเนี่ยถูกต้อง ถ้าหากว่าไม่รู้ความเกิดขึ้นของมัน ไม่รู้ความดับไปของมัน เพราะว่าตัวเวทนาส่วนที่เฉยๆหรือเป็นกลางๆหรืออุเบกขาเนี่ยมันก็เกิดดับได้ เพราะฉะนั้นเมื่อไม่รู้ความเกิดขึ้นความดับไปของมันก็ไม่รู้ผลในส่วนดีที่น่าพอใจ หรือไม่รู้ผลว่ามันมีโทษ และก็ไม่รู้วิธีการที่จะนำจิตเนี่ยออกจากสภาวะนี้ เพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ในสภาวะนี้ก็เลยเกิดความหลง เกิดอวิชชา เกิดความไม่รู้แจ่มแจ้งเกิดขึ้น ก็จะเป็นโมหะอีก สภาวะของความไม่รู้จริง ความเป็นอวิชชาก็ตกตะกอนก็มีความไม่รู้จริงมานอนเนื่องอยู่ในจิต เป็นอวิชชานุสัย เป็นกิเลสที่มานอนจมอยู่ในจิต ก็คืออวิชชา นี่คือชีวิตของเราในปัจจุบันที่เราต้องเจอ ฉะนั้นถ้าเราเองใช้ชีวิตแล้ว ถ้าไม่ละราคานุสัยในสุขเวทนา ให้ราคานุสัยเนี่ยมานอนเนื่องอยู่ในจิต หรือไม่บรรเทาปฏิฆานุสัยความกระทบกระทั่งทุกขเวทนาเนี่ยมานอนเนื่องอยู่ในจิต เราไม่ถอนอวิชชานุสัย เป็นสภาวะที่ไม่ทุกข์ไม่สุข หรืออุเบกขา ไม่ละอวิชชา ไม่ทำวิชาให้บังเกิดขึ้น เป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ที่จะกระทำให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ในปัจจุบัน ก็ยึดไอ้สิ่งที่เกิดดับต่อไป เพราะว่าไม่ได้ละราคานุสัย ทุกๆการกระทบก็ติดอยู่ในความสุข ก็เกิดราคานุสัยมานอนเนื่อง ทุกๆเกิดความทุกข์ก็จะเกิดปฏิฆานุสัยมานอนเนื่อง ทุกๆการเฉยๆก็จะมีอวิชชานุสัยมานอนเนื่อง เพราะนั้นเมื่อไม่ละราคานุสัย ไม่บรรเทาปฏิฆานุสัย ไม่ถอนอวิชชา ไม่ละอวิชชาให้ออกไปทำวิชาให้เกิดขึ้น ก็จะไม่มีทางที่จะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ในปัจจุบันนี้